มาเด้อลูก เอามาลูกชมพู่ ชมพู่ เอามาหาแม่แล้วลูกชมพู่ ชมพู่
ชมพู่ นะครับ โดยใช้บันทึกเสียงเป็นเสียงแม่นะครับ ไปแล้วครับ ก็อยู่ใกล้ๆนะครับกับ ภูนะครับติดภูเขา คาดว่าน้องชมพู่จะ ขึ้นภูเขา ตรงนี้นะครับมันจะมีทางเดิน ขึ้นไปบนภูเขานะครับ ชาวบ้านอยู่ที่บนภูเขาประมาณ
มาเด้อลูก เอามาลูกชมพู่ ชมพู่ เอามาหาแม่แล้วลูกชมพู่ ชมพู่
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรา วันแล้วครับ3 วันแล้ว
แล้วอยู่บ้านป่าไม้
ลาวอยู่บ้านตากแดดค่ะ
เดินลาดตระเวนปูพรมทั้งวันนะครับ ครับ
ในเขตบริเวณนี้ไม่มีมีแต่ลำห้วยบางทราย
โอ
ไกลมันบ่ได้ใกล้เนาะ
โอกาสที่จะไปเล่นน้ำ แต่วันแรกทางท่านผู้ใหญ่
นะมึง ตบจังบานเลย